PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การสำรวจเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเราจะเข้าใจการตัดสินใจของมันได้ยังไง แล้วก็เรื่องความปลอดภัย การโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากส่วนหนึ่งของคู่มือการเรียนรู้เลยครับ ที่อธิบายหลักการสำคัญสำคัญพวกนี้ไว้
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจสิ่งที่บางทีเราก็เรียกว่ากล่องดำของ AI นะคะ ว่ามันทำงานยังไง มันตัดสินใจจากอะไร แล้วก็มองไปถึงเรื่องความท้าทายด้านความปลอดภัยด้วย รวมถึงว่ามันมีวิธีที่คนอาจจะพยายามหลอกล่อ AI ได้ยังไงบ้าง
โอเคครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยเริ่มจากคำถามแรกเลย ทำไมเราถึงต้องเข้าใจการตัดสินใจของ AI ด้วยล่ะครับ
สำคัญมากเลยนะคะ เรื่องนี้ เพราะมันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือโดยตรงเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามี AI ตัวหนึ่งอนุมัติหรือปฏิเสธสินเชื่อ แต่บอกเหตุผลไม่ได้เลย แบบนี้ใครจะไปเชื่อใจระบบนั้นล่ะคะ ถูกไหม
อ่า จริงด้วยครับ
แล้วมันยังช่วยให้เราตรวจสอบ หาข้อผิดพลาดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ คือรู้ว่า AI มันพลาดตรงไหน หรือแม้แต่ช่วยให้เรามองเห็นอคติที่อาจจะซ่อนอยู่ในการตัดสินใจของมัน อย่างเช่น AI อาจจะเผลอไปให้น้ำหนักกับรหัสไปรษณีย์มากเกินไป แบบนี้เป็นต้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วพอจะมีวิธีไหมครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจการทำงานของ AI มากขึ้น ในคู่มือเขาว่ายังไงบ้าง
มีค่ะ มีเทคนิคหลักๆ อยู่เหมือนกัน อย่างแรกก็คือใช้โมเดลที่มันตีความได้ง่ายอยู่แล้วในตัวมันเอง เช่นพวก decision trees ที่หน้าตาเหมือนผังงานนะคะ อันนั้นจะค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่ที่นิยมมากๆ อีกแบบคือเทคนิคที่ใช้อธิบายทีหลัง เรียกว่า post hoc ค่ะ อย่างเช่น Lime ที่จะช่วยอธิบายเป็นกรณีกรณีไปว่าทำไมเคสนี้ AI ถึงตัดสินใจแบบนี้ หรืออีกตัวคือ SHAP ที่จะบอกเราได้ว่าปัจจัยไหนมีผลกับการตัดสินใจโดยรวมมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ Lime กับ SHAP นี่เอง ซึ่งการรู้ว่าปัจจัยไหนสำคัญนี่มันคงมีประโยชน์มากในทางปฏิบัติเลยนะครับ อย่างในคู่มือก็ยกตัวอย่างเรื่องการแพทย์ใช่ไหมครับ ที่ XAI ช่วยให้หมอเห็นว่าAI มันวินิจฉัยโรคจากส่วนไหนของภาพสแกน
ใช่ค่ะ หรืออย่างในแวดวงการเงินก็ช่วยอธิบายลูกค้าได้ว่าทำไมสินเชื่อถึงไม่ผ่าน โดยชี้ไปที่ปัจจัยจริง ๆ อย่างเช่น คะแนนเครดิต หรือว่าหนี้คงค้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับทำให้มันโปร่งใสขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากการตัดสินใจที่แบบทึบๆ มองไม่เห็นข้างใน เป็นอะไรที่พอจะตรวจสอบได้ อธิบายได้ ซึ่งจำเป็นมากๆเลยค่ะสำหรับงานที่ต้องการความรับผิดชอบสูงๆ
โอเคครับ พอเราเริ่มเข้าใจมันได้บ้างแล้ว step ต่อไปก็คงเป็นเรื่องความปลอดภัย หรือ AI safety ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันว่ามันไม่ได้หมายถึงแค่การป้องกันแฮกเกอร์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ AI safety นี่ความหมายกว้างกว่านั้นเยอะ มันคือการออกแบบการสร้าง AI ขึ้นมาให้เรามั่นใจได้ว่า มันจะไม่ก่อให้เกิดอันตราย ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ เป้าหมายหลักๆก็คือ 1. ควบคุม AI ให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ 2. หลีกเลี่ยงผลกระทบข้างเคียงที่เราคาดไม่ถึง และ 3. คือมันต้องทนทานต่อข้อผิดพลาดหรือสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบได้พอสมควรค่ะ
ครับ แล้วภัยคุกคามหรือความเสี่ยงเนี่ย มันมาจากไหนได้บ้างครับ ที่จะทำให้ AI ไม่ปลอดภัย
หลักๆ ก็มีทั้งจากภายในตัว AI เอง เช่นการออกแบบอาจจะมีข้อบกพร่อง หรือว่าข้อมูลที่ใช้สอนมันอาจจะมีปัญหา มีคุณภาพไม่ดี หรือตัว AI เองอาจจะเปราะบาง คือพอเจอสถานการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอก็รวนไปเลย
อืม
กับอีกส่วนก็คือการรบกวนจากภายนอก ที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ เช่นอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาแทรก หรือสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปจากตอนที่เราทดสอบระบบนะคะ
อ๋อ อย่างในคู่มือที่พูดถึงเคสรถยนต์ไร้คนขับ ที่อาจจะสับสนกับป้ายจราจรที่สีเพี้ยนไปหน่อย หรือ AI จำเสียงที่ทำงานได้ดีในห้องเงียบๆ แต่พอไปเจอที่เสียงดัง ๆ ในชีวิตจริงก็ทำงานผิดพลาด แบบนี้ก็คือตัวอย่างของปัญหาด้าน AI safety สินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเรื่องความทนทานหรือ robustness ของ AI ต่อโลกจริงที่มันซับซ้อนแล้วก็คาดเดาได้ยากกว่าในห้องแลบเยอะเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีเนี้ยเราพูดถึงการทำความเข้าใจ AI การป้องกันอันตรายที่ไม่ได้ตั้งใจไปแล้ว แต่ในคู่มือยังมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือ การที่มีคนจงใจจะหลอก AI อันนี้มันคืออะไรครับ
อ๋อ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า adversarial attacks ค่ะ หรือถ้าแปลตรงๆก็คือการโจมตีแบบปรปักษ์ มันเป็นเทคนิคที่คนที่ไม่หวังดี พยายามสร้างข้อมูลป้อนเข้าที่ดัดแปลงไปเพียงเล็กน้อยมากๆ ชนิดที่ตามนุษย์เรามองอาจจะแยกไม่ออกเลยนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นั้น กลับสามารถหลอกให้ AI ทำงานผิดพลาดอย่างสิ้นเชิงได้เลยค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ ในคู่มือมีตัวอย่างที่แบบอึ้งไปเลย อย่างการเติม noise ที่เรามองไม่เห็นลงในภาพแพนด้า แต่ AI ดันไปมองว่าเป็นลิง หรือการเอาสติกเกอร์เล็ก ๆ ไปแปะบนป้ายหยุด แล้วทำให้ AI ของรถดันมองเป็นว่าป้ายจำกัดความเร็วแทน มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำได้จริง ๆ นั่นคือรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า adversarial examples ที่เน้นไปที่การหลอกตัวโมเดล AI โดยตรง แต่ก็มีอีกรูปแบบนะคะ เรียกว่า data poisoning หรือการปนเปื้อนข้อมูล อันนี้คือการแอบใส่ข้อมูลที่ไม่ดี หรือข้อมูลที่มีอคติปนเข้าไปตั้งแต่ตอนสอน AI เลยค่ะทำให้มันเรียนรู้พฤติกรรมหรือแบบแผนที่ผิดๆมาตั้งแต่ต้น
อ๋อ คือฝังยาพิษเข้าไปตั้งแต่ตอนฝึกเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น จงใจสอนแชทบอทด้วยข้อความแย่ๆ จนมันเรียนรู้ที่จะพูดจาไม่เหมาะสม หรือปั่นข้อมูลในระบบแนะนำสินค้า เพื่อให้มันแนะนำแต่สินค้าบางอย่างที่เราต้องการ
ฟังดูเหมือนสงครามย่อมๆเลยนะครับเนี่ย ระหว่างคนสร้าง AI กับคนพยายามจะหลอกมัน แล้วเราพอจะมีทางป้องกันหรือรับมือบ้างไหมครับ
ก็มีการพัฒนาเทคนิคป้องกันอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างที่นิยมก็เช่น adversarial training คือไหน ๆ ก็จะโดนโจมตีด้วยตัวอย่างแบบนี้แล้ว ก็สอนให้ AI รู้จักตัวอย่างพวกนี้ซะเลย ให้มันมีภูมิคุ้มกัน
อ๋อ ให้วัคซีนมันว่างั้นเถอะ
คล้าย ๆ อย่างนั้นค่ะ หรืออีกวิธีคือ input pre-processing คือพยายามกรองหรือปรับข้อมูลนำเข้าก่อนที่จะส่งให้ AI ประมวลผล เพื่อลดโอกาสที่จะถูกข้อมูลดัดแปลงพวกนี้หลอกได้ รวมถึงการสร้างระบบตรวจจับด้วยค่ะ ว่าข้อมูลที่เข้ามามันดูน่าสงสัยหรือผิดปกติหรือเปล่า ถ้าใช่ก็อาจจะปฏิเสธไปเลย
ครับ สรุปแล้วทั้งเรื่องความโปร่งใสที่เราคุยกันตอนแรก XAI เรื่องความปลอดภัย Safety และก็เรื่องการป้องกันการโจมตี Adversarial Defense ดูเหมือนจะเป็น 3 ขาหรือ 3 เสาหลักเลยนะครับ ที่จะทำให้ AI มันน่าเชื่อถือได้จริง ๆ ขาดอันใดอันหนึ่งไปคงไม่ได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ต้องพัฒนาควบคู่กันไป เป็นองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ในการสร้าง AI ที่เราจะวางใจให้ทำงานสำคัญสำคัญได้จริง ๆ ในอนาคต
ครับผม ก่อนจะหมดเวลาในวันนี้ มีมุมมองอะไรปิดท้ายที่น่าสนใจจากคู่มือ ให้เราได้เก็บไปคิดต่อยอดกันบ้างไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดนะคะ ซึ่งในคู่มือก็เน้นย้ำไว้เหมือนกันคือ ในขณะที่ AI มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถูกนำไปใช้ในระบบที่มันเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ลองจินตนาการถึงผลกระทบดูนะคะว่า ถ้าหากมีความผิดพลาดเล็กๆ เกิดขึ้นแค่จุดเดียว ไม่ว่าจะมาจากความไม่โปร่งใส ช่องโหว่ด้านความปลอดภัย หรือการถูกโจมตีก็ตาม ความผิดพลาดเล็กๆ นั้น มันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ cascading effect ขยายวงกว้างออกไป ในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ ว่ามันจะไปถึงไหนได้บ้าง นี่คือความท้าทายที่ใหญ่มากๆ ที่เราต้องเตรียมรับมือกันต่อไปค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้